นัชชาลินค่ะ
นัชริน
ปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
ปัญหาชีวิตดีค่ะ แต่ว่าเหมือนทำอะไรแล้วมันติดขัดเหมือนไม่สุด
ติดขัดการงานหรือการเงิน
งาน งานค่ะ เงินก็มีนิดหน่อย
เงินก็ไปด้วย
ใช่
งานขัดเงินก็เลยขัดสุขภาพเป็นยังไง
สุขภาพดี
สุขภาพโอเค
ค่ะ
อย่างอื่นไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่มีค่ะ ปกติก็
อ้าว
เดินสายปฏิบัติ
ท่านเทวดา มีปัญหางานติดขัด เงินก็ติดไปด้วยมีแท้ง1คนกุมาร6มีรับขันมาด้วย
ค่ะ
แล้ว เขียนไว้ว่ามีองค์เคยมาลงด้วย เป็นปู่พญานาคราชมุจลินใช่ไหม
ใช่ค่ะ ลงเป็น 10ปีแล้วค่ะ
ทุกวันนี้ยังลงอยู่เปล่า
ก็ไม่ค่อยหนูบังคับ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ท่านเทวดา
หนูบังคับ
ชีวิตการงานการเงินติดขัดเกี่ยวกับเด็กกับกุมารหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย บอกได้เลยนั่นแหละนะหากใครมีเด็กแหละคราชีวิตหนาอย่าหวังว่าสุขแล
อ้าว แล้วปู่นี่ไม่เกี่ยวข้องหรือเปล่าหรือว่าต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่ท่านเอ๋ย ให้รู้เลยนั่นแหละนะ หากทำดีปู่ก็ส่งพยานมา หากไม่ดีก็ว่าทิ้งตัวกันไป
อ้าว ก็เรื่องปู่ไม่ต้องไปหนักใจหนักใจเรื่องเด็กกับเรื่องกุมารจะให้ไปเกิดหรือเปล่า
ค่ะ เพราะว่า26ปีแล้ว ตอนนั้นหนูยังไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย เพราะว่า ยังแค่เดือนหนึ่งหนูแค่ทานยาค่ะ
ณเวลานี้อยากให้เด็กไปเกิดแล้วที่แท้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กับกุมารอีก6ก็อยากให้เกิดแล้วใช่ไหม
กุมารยังอยู่ดี เขาไม่ได้อยู่กับหนูแต่อยู่ในบ้านอยู่กับแฟน
ไม่เป็นไรแต่ว่าเคยมาเกี่ยวข้องกับชีวิตครั้งหนึ่งใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
6องค์เนี่ยกุมารน่ะ
ไม่แน่ใจอะ
อยู่บ้านหลังเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้เอาออกจากบ้านไปอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้ว เกี่ยวไหมคะ
ไม่อยู่
ก็เมื่อก่อนอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ทีนี้ได้ย้ายกุมารออกไปอีกบ้านหลังหนึ่งแล้ว
ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเคยเกี่ยวข้องกับกุมารมา6ตัว6ดวงใช่ไหม ท่านเทวดายังอยู่ครบหรือเปล่าให้คุณให้โทษอย่างไรบ้าง
ยังอยู่แหละท่านเอ๋ย ให้โทษเลยนั่นแหละนะกุมารก็พลังงานไม่ดีคราไม่แตกต่างจากเด็กหนาหรอกท่านแล
เอาไงทั้งหมดเธอมี7คนเธอจะให้เขาไปเกิดหรือเปล่า
กุมารหนูตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่าแฟนหนูเขาเป็นของ
กุมารยังค้างคาไว้ก่อนเพราะกุมารอยู่คนละบ้าน
แฟน
แต่จะให้เด็กไปเกิดก่อนใช่ไหม
กุมาร เขาบอกว่ากุมารเป็นของแฟนเขาตัดสินใจไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่ให้เด็กไปเกิดก่อนให้ลูกไปเกิดก่อน
อ้าวเพราะว่ากุมารไม่ได้ของตัวเองขอ
ใช่ค่ะ
งแฟน
แต่เคยไปเอามาด้วยกัน
งั้นขอให้เด็กของตัวเองไปเกิดก่อนเลย
งั้นบอกก่อนนะท่านเอ๋ยถ้ากุมารเลยนั่นแหละนะยังอยู่ชีวิตก็ยังไม่ดีครับ
เลือกเอาครับ
ไม่เป็นไรเธอไปตัดสินใจเองแล้วกัน
อ๋อ นั้นก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าให้เขาไปเกิดเลยก็จบครั้งเดียวก็จบเลย
ในงวดครั้งแรกนี่ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะกุมารเป็นของแฟนใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าเราไปเอามาด้วยกัน
ตอนไปเอาอ่ะไปรับอ่ะไปรับด้วยกันครับ
แล้วณเวลานี้ยังอยู่ด้วยกันหรือเปล่าแฟนน่ะ
แยกกันค่ะก็คืออยู่กันคนละที่
เราไปถามอะไรเขาล่ะก็เขาก็ไม่ตอบเราอยู่แล้วดิใช่ป่ะ มันก็อยู่ที่เรานี่แหละเราจะจัดการให้เด็ก 6คนนี้ไปเปล่า
เพราะว่า ต อนไปรับด้วยกันก็มีสิทธิ์อยู่ด้วยกัน
ไม่ต้องไปพูดถึงตอนไหนล่ะเอาไปว่าเคยไปเกี่ยวข้องใช่ไหม
ค่ะใช่
กับขบวนการไปเชิญเข้ามาใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่าเราต้องเป็นพ่อแม่เขาไปแล้วถึงจะไปฝากบ้านไหนบ้านนู้นบ้านนี้เราก็เป็นชื่อมีพ่อแม่อยู่แล้วไงคราวนี้ณเวลาเนี้ยเด็กแท้ง1คนเนี่ยเธอต้องจัดการอยู่แล้วแต่ไอ้กุมาร6คนเนี่ยเธอจะจัดการหรือเปล่า
อ๋อได้ค่ะ
เคลียร์ไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
ท่านเทวดา ไม่รู้จะไปปรึกษาใครรู้ว่าเป็นปัญหาจัดการไปเลยดีกว่า
5 วัน
เด็กหนึ่งคนนะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
15 วันเลยนั่นแหละ
15วันกุมาร6
กุมารอีก6ใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
อีก60 วันนั่นเลย
60วันบวก15เป็น75วันเธอ
พร้อมหมดเมื่อไหร่
โอเคเปล่า
หนูเพิ่งจะบวชมาเกือบเดือนเดือนหนึ่งพอดีแล้วก็วันที่14นี้หนูมีไปบวชอยู่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าพร้อมเมื่อไหร่
แล้ว
พร้อมเมื่อไหร่
แล้วก็ทำตลอดไปเลยให้มันจบไปเลย
ทำติดกันใช่ไหมคะ
ใช่75 วันรวดเดียว
อีกกี่เดือนอีก1เดือน2เดือน3เดือนเธอก็พูดไป
ต้องทำงาน
อะไรนะ
ต้องทำงาน
ไม่เพราะหนูเป็นเชฟหนู
ลางานได้ไหมอ่ะ
ต้องลาออกอย่างเดียว
ก็ลาออกก็เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ เป็นเชฟครับ
นั่นแหละ
<laughs> ไม่ยากหรอกเชฟหางานง่าย
รีบๆไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาหมดชีวิตติดขัด
ค่ะค่ะ
มันทำไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีแหละ เพราะนั้นตั้งใจบวชให้เขาไปเลย75วันจะได้จบๆไปตามนี้
ค่ะ ค่ะ
ท่านเทวดาเด็กชื่ออะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
จำได้เปล่าลูกเธอ
ไม่ได้ค่ะ26 ปีแล้วแค่ตอนนั้น
จำไม่ได้เลย
เดือนเดียวเอง
ครับหลวงตา
เป็นผู้ชาย 1กุมารชายล้วนนะเปล่า
ใช่
หมดเลยผู้ชายหมดเลยหลวงตา
7คน7ชาย
ครับ
7ชายชื่ออะไรบ้าง
1 2 3 4 5 6 7นะครับหลวงตา
เด็กชาย1ถึงเด็กชาย 7ที่ต้องรับผิดชอบ
ครับ ครับ
กินอะไรบ้าง
กินครับหลวงตา
พูดไป
กินได้ทุกอย่างเลยหลวงตา
จัดให้เขาเลย7คนกินอะไรก็ได้อยากคิดอยากกินอะไรก็ซื้อไป
ครับ
อ้าวตามด้วย เสื้อผ้า
จะผ้าทีมฟุตบอลได้ไหมหลวงตา
ชุดฟุตบอล 7 ชุด1ทีม
ใส่ง่ายๆใส่สบาย
ตามด้วยสัตว์ที่ปล่อย
ใช่แล้วหลวงตา
ใช่แล้ว
ไปหอยขมสัก5 โลนะหลวงตาปลาหมอปลาไหลอย่างละ10ก็ได้ครับหลวงตาพอแล้วพอเท่านี้แหละ
หมอ10หลายสิบสังฆทาน
หอยขมด้วยนะหลวงตา
หอยขม 5
หอยขม 5 โลไง
ใช่ครับ
ตามด้วยสังฆทาน
สังฆทานเหรอหลวงตา
ใช่แล้ว
สัก 4 ชุดได้ไหมอ่ะหลวงตา
เอาเลยนะ
4 ชุดอ่ะ
สังฆทาน4ชุดครับ
4 ชุดไหวเปล่า
ไหวค่ะ
ไม่ไหวครับ
ต้องถามเจ้าภาพก่อน <laughs> เจ้าภาพบอกไหว
อันนี้จะบวชเมื่อไหร่
แล้วถ้าเจ้าภาพบอกว่าไม่ไหวอ่ะ
ก็เดี๋ยวหนูสิ้นเดือน
ก็อด
ไม่
ไป
อดไปเลยเหรอ
ถึงอ่ะแต่ว่าหนูต้องไปบวชวันที่14
ใช่แล้ว เขาพร้อม
ทำบุญก็ได้
3วันก่อนเพราะ
ไหมพี่
น้อยอ่ะดิหลวงตา
หนูตั้งสัจจะไว้แล้ว
เขาก็พร้อมแล้วไงเขาก็จ่ายให้แล้วตามนี้
ก็ภายในสิ้นเดือนนะ
แต่สังฆทานมันเป็นสมบัตินะหลวงตา
นั่นแหละสังฆทานเนี่ย4 ชุด ถ้าไปแบ่งกัน7
ค่ะ
คนตามนี้
ที่จริงอะมันต้อง7นะ
เธอ นะ
ที่จริงอะมันต้อง7นะ
เขาไม่ไหวหรอก7มันเยอะแยะ
เจ็ดก็ได้ค่ะ
ไหวเหรอ
ได้ค่ะสบาย
ไหวใจถึง
ไม่
สู้ได้ตาม
มันเป็นสมบัติติดตัวนะหลวงตา
ครั้ง เรียกว่าครั้งสุดท้ายในชีวิตที่เจอกัน
ใช่ครับ
ให้กันมาเลยดีกว่า
ใช่ครับ
จะได้ระลึกถึงกัน
ใช่ครับ
โอเคตามด้วยอะไรเนี่ย วันที่ประมาณเท่าไหร่ถึงจะไปบวชให้เขาได้
สิ้นเดือนกรกฎาคมครับ
สิ้นเดือนกรกฎานี้เริ่มงานเลย
หรืออาจจะไวกว่านั้น
ตั้งใจบวชนะ
ครับ
ค่ะ
มันจะได้ไปไม่งั้นมันก็ไม่ไปอีกแหละ
ครับ
เสียเวลาเหนื่อยฟรีเสียเงินเสียของด้วยของคืนหรือเปล่าถ้าไปไม่ได้คืนของหรือเปล่า
คือครับ
คืนสังฆทานนะ
ใช่ครับ
คืนไม่เงินเหรอ
ไม่
แล้วคืนไม่อะไรวะ
มันว่างเปล่าอ่ะสิหลวงตามันไปไม่ได้อ่ะ
ใช้ไปแล้วหมดแล้วกันใช่ไหม
ใช่
ตั้งใจบวชเข้าใจเปล่าจะได้แยกย้ายกันไปจะได้มีเงินมีทองเรียบร้อยไปเชียร์กันหน่อย
หนูถาม
ครับ
ตามนี้
อีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะที่หนูรับขันมา
เรียกมันตลอดอะหลวงตาแต่มันไปไม่ได้สักทีอ่ะ
หนูเอาไป
เชียร์ไม่ขึ้น
เขาไม่ได้ตั้งใจ
จำเริญหมดแล้ว
ไม่มีหรอกถ้ามีหลวง
เป็นเรื่องเป็นราวเต็มที่อ่ะหลวงตา
ถ้ามีเดี๋ยวเทวดา
ตามนี้
ขันไม่มีอะไรใช่ไหมครับหลวงพ่อที่เขารับขันมา
ขันก็ให้เขาได้ก็เอาอะไรก็ไหนเรื่องขันเหรอ
ครับ
เพราะหนูจำเริญหมดแล้ว
ที่ รับขันมา
เธอเห็นมีอะไรนี่ขันหรือเปล่าวะ
ไม่มีหลวงตา
ไม่มีอะไร
ไม่มี
ครับ
ขันเปล่าขนาบน้ำ
เอาครับ มีแต่พวกหนูอ่ะ
เอาไปลงขันเล่นเหรอตามนี้ไม่ได้บ๊ายบาย
เพราะหนูจำเริญไปหมดแล้ว
ครับหลวงตา
ไม่เป็นไร
ลาก่อนนะครับหลวงตา
โชคดี
ตาครับ